แจกสูตรครีมนวดทำเองง่ายๆ นำน้ำหนึ่งกิโลกรัมและดีไฮควอตซี
สี่ศูนย์สี่หก
หนึ่งร้อยกรัมใส่ลงไปในหม้อที่หนึ่งนำไปตั้งบนเตาไฟ จากนั้นเคี่ยวจนส่วนผสมละลายถ้าอยากให้ละลายเร็วสามารถนำไม้ตะกร้อมาคนได้เมื่อละลายเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้ จากนั้นเติมน้ำ สองถึงสาม กิโลในหม้อที่สองเทดีไฮควอต เอ ซี เอ หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัมเทซีทิลแอลกอฮอล์หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัมจากนั้นนำไปตั้งบนเตาไฟ และเคี่ยวจนละลายถ้าอยากให้ละลายเร็วสามารถนำไม้ตะกร้อมาคนได้เมื่อเข้ากันแล้วนำหม้อที่หนึ่งมาเทรวมกับหม้อที่สองได้เลยจากนั้นเคี่ยวให้เดือดจนเป็นเนื้อเดียวกัน พอเป็นเนื้อเดียวกันแล้วใส่กรดมะนาว ยี่สิบห้ากรัม คนไปเรื่อยๆจนกระทั่งอุณหภูมิเย็นลงหรือจนเกิดเนื้อครีม
สามารถเติมสีผสมอาหารและน้ำหอมได้ตามใจชอบ
เท่านี้ก็จะได้ครีมนวดมาใช้กันแล้ว
คลิปหน้าถ้าอยากรู้ว่าเราจะมาทำอะไรอีกอย่าลืมติดตามที่เคมีภัณฑ์ Shop